สวัสดีพี่น้อง เรามาพบกัน ในหัวข้อที่สามของเรื่องการแต่งงานนะ หัวข้อที่สามนี้เราก็บอกว่าการเตรียมตัวมีลูก แต่ผมชอบคำภาษาอังกฤษ Responsible Parenthood แปลว่าการเป็นพ่อแม่ที่มีความรับผิดชอบ responsible รับผิดชอบ Parenthood การเป็นพ่อแม่ นี่แหละเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องของเราสองคนเท่านั้นแล้ว แต่เป็นของผู้ที่จะมาจากความรักของเราด้วย มีคนหนึ่งที่กล่าวว่า ตราบใดที่มีเด็กเกิดในโลกนี้ แสดงว่าพระเป็นเจ้า ยังไม่เบื่อ โลกของเรานี้ แสดงว่ายังรักโลกของเรา แม้ว่ามีปัญหาร้อยแปดอย่างอะแต่การที่มีเด็กเกิด ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี สำหรับอนาคตของเราอะ อย่างก็เราต้องชื่นชมยินดี และนี่แหละคำสั่งจะจะว่าคำสั่งของพระเป็นเจ้าในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปดที่เราเคยดูครั้งแรก บอกว่าพระเจ้าทรงอวยพร เขาทั้งสองคือสามีภรรยา ให้ว่าจงมีลูกมากและทวีจำนวนขึ้นจนเต็มแผ่นดิน ลูกมากจนถึงแต่เต็มแผ่นดินนะ พระเป็นเจ้า ขอโทษนะไม่อยากจะให้มีกุมกำเนิด ยิ่งมีลูกมากพระเป็นเจ้ายิ่งดีใจมาก เพราะพระองค์อยากจะแผ่ ความรักของพระองค์ให้คนเป็นจำนวนมากให้ลูกของพระองค์ แต่ยังไงระวัง ลูกต้องเป็นผลแห่งความรัก ไม่ใช่ของความใคร่ ขอโทษนะ ต้องยอมรับว่ามีเด็กหลายคน และเขาจะรู้สึก นะว่าเขาไม่ได้เกิดเพราะความรัก อาจจะพูดว่าฟลุก นะ หลายคนพูดว่าไม่ต้องการมีลูกแต่นี่ก็เกิดแล้วจำใจไม่กล้าทำแท้ง นี่แหละพี่น้อง ขอให้ลูกของเราเป็น ลูกที่เกิดจากความรักของพ่อแม่ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อให้เราแน่ใจว่าลูกที่จะเกิดมานะ สมบูรณ์ที่สุดอ่ะ ก็ต้องมีการตรวจ นะก่อนแต่งงานหนุ่มสาวต้องไปเช็คต้องไปตรวจ กับหมอเพื่อดูว่าสมรรถภาพในการเป็นพ่อแม่เป็นอย่างไรอ่ะ และก็ ถ้าเราคิดที่จะมีลูก ต้องพร้อมอย่างไรอ่ะ ผมร่วม สิ่งที่เราต้องพร้อมในสาม อย่างสามคำ ซึ่งทั้งสามคำเริ่มต้นด้วยสอเสือหรือสอศาลา สามคำพี่น้องนึกออกได้ไหม เพื่อไม่ต้องเสียเวลาผมก็จะบอกแล้วก็พี่น้องก็ไปตรึกตรองคิด หนึ่ง สอศาลาเศรษฐกิจ เงินทอง หลักทรัพย์ก็ว่าไป คือฐานะ มีบางคนนะยากจน ไม่มีบ้านช่องไม่มีอะไร ไม่มีอาชีพ แล้วก็จะให้เกิดลูกได้อย่างไง ผู้ชายไม่น่าที่จะผู้หญิงไม่น่าแต่งงานด้วยซ้ำไปในสภาพแบบเนี้ย น่าที่จะแต่งงานเมื่อมีหลักทรัพย์ อย่าเริ่มชีวิตแต่งงานโดยเป็นหนี้สินนะผมบอกกับทุกคนนะ คำที่สอง สิสอเสือสิ่งแวดล้อม เพื่อเข้าใจง่ายๆคือบ้าน แต่ไม่ใช่บ้านอย่างเดียวบริเวณ บรรยากาศ สิ่งแวดล้อมนี้สำคัญมาก เพื่อให้ลูกเติบโตถ้าเวลานี้ไม่ที่กรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยคอนโดคอนโดแคบๆผมบางครั้งก็เคยไปเสกคอนโดของพี่น้อง โอ้โหมันหายใจไม่ออกอะแล้วก็เด็กๆอะจะเป็นอย่างไรอะเขาต้องการเล่นต้องการหย่อนใจ นี่แหละที่รัฐบาลหาสวน นะสาธารณะเพื่อให้ครอบครัวไป หย่อนใจเพลิดเพลินอะไรแบบเนี้ย และก็ที่สาม <coughs> สอเสือสุดท้าย สุขภาพของทั้งสองนี่แหละความสำคัญที่จะไปตรวจ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าเรามีทั้งสามอย่างนี้เราพร้อมที่จะมีลูกได้ นะ แต่เราต้องคิดทั้งสามอย่างนี้ทุกครั้งไปที่เราอยากจะมีลูก ลูกคนที่หนึ่งเรามีไหมมีโอเค ลูกคนที่สองคิดที่จะได้แต่พอดีหนึ่งในสามนี้ไม่พร้อมแล้ว ยังก็ต้องชะงัก อะไรต่างๆนี้ทุกครั้งไปที่เราอยากจะมีลูกต้องมาเช็คว่ามีทั้งสามอย่างนี้ไหม และถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละ จะมีลูกไม่ได้หรือ นี่แหละปัญหา อย่างนั้นก็เรามาต้องมาดูว่าวิธี ที่เราเรียกว่าวางแผนครอบครัว และแบบที่สองที่เขานิยมมากด้วยอาจจะเรียกว่ามากกว่าด้วยซ้ำไป คุมกำเนิด สองอย่างนี้ต่างกันยังไง วางแผนครอบครัว เป็นเรื่องของสมองของเราทั้งชายและหญิงตกลงกันคิดดีๆความพร้อมไม่พร้อม และก็สตรีเราก็รู้ว่าเป็นเชิญ นาฬิกาก็ได้ หรือจะเป็นเหมือน ฤดูกาลนะ สตรีสามารถที่จะมีลูกได้นั่นที่เราก็รู้เดือนละครั้ง นะถ้าไม่ตั้งท้องอะเพราะฉะนั้นก็ สตรีต้องมารู้วันเวลา ที่เขาจะมีลูกได้และก็ตกลงกับสามี นี่แหละที่เรียกว่าตาม หนังสือนั้นโทรศัพท์ในมือถือนั้นนะมีแอปพลิเคชันคิดว่า พี่น้องรู้ว่าแปลว่าอะไรรู้จะตั้งทำยังไงนะ ช่วยติดต่อ เพื่อจะได้เช็คสตรีต้องเตรียมตัว นะต้องพร้อม ศึกษาเรื่องร้อยแปดอย่างอ่ะขอให้ศึกษาเรื่องของตัวเอง นะเพราะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เรื่องคุมกำเนิด ไม่รู้มีคนเยอะไหม ก็สงสัยเพราะแต่ก่อนอ่ะมีเยอะเท่าที่ผมรู้เวลานี้ผมก็ คู่แต่งงานที่อบรมก็มีไม่มากและก็ ครอบครัว ก็โดยทั่วไปไม่ไม่ สังสรรค์กันถ้าอยู่ตามวัดว่าก็ติดต่อกับทุกครอบครัวและก็รู้เรื่องสารพัด สองอย่าง ผลร้ายของการคุมกำเนิดระวังคุมแปลว่าอะไร มีอะไรที่มา บังคับอิสรภาพของเรา ก็ต้องให้เรากลับเป็นทาส สมมติว่าผมกินยา ตราบใดที่ผมอยู่ใต้ฤทธิ์ของยานี้ แม้ว่าผมที่จะมีลูกได้ มีไม่ได้ นี่แหละไม่เป็นอิสระ และ วิธีการต่างๆอ่ะซึ่งมีทั้งสมัยก่อนและก็สมัยใหม่นี้ด้วยนะ อย่างไรยังไง มันเป็นเหตุแห่งโรคภัยไข้เจ็บในร่างกาย ของสตรีเป็นต้น นะ ในเรื่องคุมกำเนิดนี้ผมก็พูดสอนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการทำแท้ง เพราะคิดว่าพี่น้องก็รู้ว่าการทำแท้งเป็นวิธีคุมกำเนิดอย่างหนึ่ง และก็เป็นวิธีที่นิยมมากมากมากเขาว่าเป็นล้านล้านอ่ะ เด็กๆที่ถูกทำแท้ง ค่าเสีย มันเหลือเชื่อ ใจเย็นถึงขนาดนี้แหละ อุ้ยเขายังไม่เป็นผู้ยังไม่ไม่ไม่เป็นคนนะไม่ใช่ ตั้งแต่ปฏิสนธิเป็นคนแล้ว เพราะฉะนั้นทำแท้งไม่ได้ไม่ว่ากรณีอะไรก็ตาม แม้ว่าจะเป็นโรคอะไรแต่พอดีเช้านี้ผมดูคลิปเรื่องหนึ่งอ่ะโอ้โหเป็นวัยรุ่นอยู่ในเราสามสิบเขาบอก ไม่มีมือไม่มีขานั่งเก้าอี้ตลอด แต่เชื่อไหมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การแนะนำด้านจิตใจสมอง mental coach เหมือนก็มีคนที่ควบคุม สอนสอนในคนนักกีฬาล่ะคนนี้ mental สมองอะ ทึ่งจริงๆเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าคนหนึ่งที่เกิดในความเข้าใจว่าพิการนะ มันไม่ใช่พิการเพราะมีสมรรถภาพเยอะแยะและเราที่เกิดอะไม่พิการอะครบบริบูรณ์ไหม ใครบอกได้ว่าเราครบบริบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มนุษย์ไม่ครบ ไม่สมบูรณ์ มีแต่พระเจ้าที่สมบูรณ์ที่สุดนอกนั้นไม่มี ขอให้เราตระหนักขอร้อง เป็นต้นสตรี และก็สามีที่รับผิดชอบ อย่าทำแท้งเด็ดขาด นะขอกรุณาอย่าทำแท้งเพราะจะเป็นแผลเป็นต้นของสตรีที่ ทรมานตัวตลอดชีวิตถ้าเราไปดูประสบการณ์ของผู้ที่ได้ทำแบบนั้นนะ ยังมีปัญหาตรงกันข้าม ไม่อยากจะมีลูกแต่บางคนก็ไม่มีลูกแต่อยากจะมีลูก จริงก็เขาเรียกว่าทำกิฟต์ นะหลอดแก้ว อะไรแบบเนี้ย ได้ไหมมันก็ไม่ได้ เพราะอะไรผิดธรรมชาติ ที่ถูกต้องธรรมชาติก็นี่แหละแบบวางแผนแบบธรรมชาติ และทำไมอ่ะต้องมีกิฟต์ทำไมมีลูกไม่ได้ มีเหตุหลายอย่าง แต่ที่สำคัญที่สุด ความเครียด ปั้นจิตใจไม่สงบ สอง ทำงานหนัก แล้วก็ที่หลังก็จะเป็นสุขภาพ อย่างไรถ้าเราไม่พร้อมไม่สามารถที่จะมีลูกได้ ขอ ให้เราถ้ามีสภาพเศรษฐกิจของเราแล้วแต่ อาจจะเป็นเรียกว่ารับลูกบุญธรรม มีครอบครัวหนึ่งจากอิตาลีเขา รับลูกบุญธรรมพี่น้องสามคน เพราะคนพี่เขาก็ไม่มีพ่อแม่แล้ว พี่พี่ที่ดูแลน้องอีกสองคนเขาบอกว่า จะไม่ยอมให้เราถูกแยกไปต่างคนต่างไป ถ้ามีใคร อดับ ทั้งสามโอเคไม่อย่างนั้นเราอยู่ในสถาบันเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่ที่สุดมีครอบครัวหนึ่ง ที่ได้ รับเป็นบุตรบุญธรรมทั้งสาม ดีใจใหญ่ทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและก็ตัวเด็กเหล่านั้นนะที่ได้ อนาคตที่ดีมาก สุดท้ายพี่น้อง อยากจะขอซึ่งเขาจะว่าผู้ปกครองก็รู้แล้ว ตระหนัก ว่าเราเป็น ผู้สร้าง กับพระเจ้านะครับ เราคริสตชน ต้องมีความเชื่อว่าเราสร้าง ชีวิต คน พร้อมกับพระเจ้า พระเจ้าสร้างวิญญาณ แต่ละครั้งที่ชายและหญิง กำเนิด ลูกคนหนึ่ง พับพระเป็นเจ้าสร้างวิญญาณแต่ยังไงสมรรถภาพในการสร้างชีวิตของชายและหญิงสามีภรรยา มันเป็นพระพรของพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้ามีส่วนเราเป็นผู้สร้างพร้อมกับพระเจ้า ให้เราตระหนัก ถึงศักดิ์ศรีเกียรติอันสูงส่งของเรา การแต่งงานเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดการมีลูกเป็นอัศจรรย์ ทุกครั้งไปที่มีเด็กคนหนึ่งเกิดเป็นอัศจรรย์แห่งความรัก ขอให้เป็นเช่นนั้นสำหรับพี่น้องทุกคน สวัสดีครับ เจอกัน ขอถือโอกาส อวยพรวันคล้ายวันเกิดผู้จัดการรายการนี้เพราะเขาไม่ถ้าเขาไม่มาช่วยพ่อพ่อทำอะไรไม่ได้ เขาชื่อเล่นชื่อนุ่นนะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาฉะนั้นก็ขอร้องเพลง Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you พบกันไหม